กลับมาพบกันอีกครั้งกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ เมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ ซึ่งเราต้องฟังไว้เลยค่ะ เพราะว่ามีหญิงขายงานศิลปะถูกโจรอ้างตัวว่าเป็นเลดี้กาก้า ศิลปินนักร้องระดับโลกมาขอซื้องาน แต่สุดท้ายจบลงที่โจร เราไปฟังอุทาหรณ์และวิธีป้องกันเรื่องนี้กันเลยค่ะ จากข้อมูลของ Thailand Cyber Wellness Index หรือ ที ซี ดับเบิลยู ไอ ของ เอ ไอ เอส เผยว่า พบว่าคนไทยเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลืมลบไฟล์ข้อมูลในถังขยะทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานช้าแล้วก็เสี่ยงต่อการโดนแฮ็ก และในกรณีนี้คนที่เก็บข้อมูลส่วนตัวไว้ในคอมพิวเตอร์อันตรายมาก เพราะว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ โดยเหยื่อได้รับเมลจากคนร้ายที่อ้างว่าเป็นเลดี้กาก้าขอซื้อภาพราคาแพง จึงตกลงซื้อขายผ่านทางโลกออนไลน์ เพราะว่าโจรอ้างว่าเลดี้กาก้างานเยอะไม่ว่างมาพบหน้า จึงสะดวกคุยกันผ่านอีเมลเท่านั้น สุดท้ายก็คือไม่ได้ขายของแต่ว่าเหยื่อมอบข้อมูลส่วนตัวให้หมดต้องไปแจ้งความเพราะว่าอาชญากรออนไลน์อาจจะนำข้อมูลส่วนนี้ไปใช้ประกอบความผิดทางกฎหมายได้ จากคดีนี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สองเรื่อง ก็คือการที่เรามอบข้อมูลส่วนตัวให้โจรที่อ้างตัวว่าเป็นเลดี้กาก้านั้น มันเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมาก เพราะว่าแม้จะไม่เสียเงิน แต่ว่าชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่เลขบัญชีหรือว่าเลขบัตรประชาชน ซึ่งเรามอบให้นั้นมีความเสี่ยงที่จะทำให้อาชญากรนำไปใช้ขโมยตัวตนเราในโลกออนไลน์แล้วก็เอาไปทักยืมเงินใคร หรือว่าอาจจะหนักถึงขนาดที่ทำผิดกฎหมายเลยด้วย สิ่งสำคัญคือเราจะตกเป็นผู้ต้องหาตามความผิดทางกฎหมายทันที เพราะว่าตำรวจจะเช็คทุกอย่างแล้วมันก็จะมุ่งไปทางเรา ซึ่งกว่าจะแก้ไขหรือว่าแสดงความบริสุทธิ์ก็จะเสียเวลาอย่างมาก หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยจงจำไว้ว่าให้รีบไปแจ้งความที่โรงพักก่อน เพื่อยืนยันว่าเราถูกคนร้ายหลอกเอาตัวตน มีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานหากในอนาคตมีคนเอาตัวตนเราไปใช้ก่อเหตุ ก็จะได้มีเอกสารยืนยัน ว่าเราเองก็ตกเป็นเหยื่อด้วย ความน่าสนใจอย่างที่สองก็คือการที่คุยกับเลดี้กาก้าแล้วอีกฝ่ายขอให้เราออกเงินก่อน อันนี้อาจจะฟังเป็นเรื่องตลก แต่ว่าเหยื่อที่คุยกับโจรที่หลอกว่าเป็นคนดังนั้น จะต้องมนต์สะกดจิตของวายร้าย ที่พยายามจะคุยชวน หรือว่าทำอะไรหลายอย่างให้อีกฝ่ายพลาดท่า จนสุดท้ายขาดสติเผลอโอนเงินไปกว่าจะรู้ว่าเป็นอะไรก็ดังที่รายการเราเคยแนะนำไปหลายต่อหลายครั้ง นั่นก็คือสูญเงินเสียทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้ว จำไว้นะคะว่าการคุยทางโลกออนไลน์นั้นมีความอันตรายไม่แพ้กับการคุยปกติ โจรจะหลอกอย่างไรที่สามารถลวงได้ตามอุบาย สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องพยายามให้อีกฝ่ายวิดีโอคอลคุยต่อหน้านัดพบเจอตัว เพราะว่าทรัพย์สินที่เราจะขายสิ่งที่เราจะมอบมันไม่ได้มีมูลค่าเป็นศูนย์ แต่คือหยาดเหงื่อแรงงานที่เราหามาได้ ดังนั้นต้องพบหน้าเจอตัวเอาแบบ เอ ไอ ก็ปลอมไม่ได้ โจรก็แสดงอุบายไม่ไหว ทำให้ชัวร์จนแน่ใจว่าอีกฝ่ายคือคนดังของจริง จึงค่อยนัดซื้อของกัน แม้จะช้าแต่เพื่อความมั่นใจว่าอีกฝ่ายและทั้งสองฝ่าย คือผู้ที่ซื้อขายตัวจริง ไม่ใช่โจร อย่างไรก็ต้องทำค่ะ สุดท้ายนี้ ที ซี ดับเบิลยู ไอ Thailand Cyber Wellness Index ดัชนีชี้วัดสุขภาวะดิจิทัล อยากชวนคุณมารู้เท่าทันโลกออนไลน์ เข้าใจพฤติกรรมดิจิทัลของตนเอง ผ่านสถิติที่เข้าใจง่าย เพราะว่าภัยไซเบอร์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และความรู้เท่าทันคือก้าวแรกของความปลอดภัยสำหรับคุณและคนรอบข้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนต่อไปค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ